รอก่อน โปตาโปตา โปตา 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 ขึ้นตัดเลย
ไปรีวิวมึง
มึงอะ
ไปเล่นค่อยเข้า
มาแล้วจ้าเสื้อแฟชั่นคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าเกือบ2 เดือน <laughs> กว่าจะมา เกรด A เหมือนเดิมนะคะป้าย Grace มาชม ราคาเดิมนะคะ 3,500 บาทเท่านั้นคุณพี่จ๋า อุ้ยดูดิดูดิดูดิเป็นงานคละไซส์นะคะหายากมากๆนะคะคุณพี่ แชปตัวนี้แชป เป็นงานแฟชั่นนะคะ ถ้าเป็นงานคอตตอนราคาตอนนี้100 โลหมื่นกว่าแล้วนะ 13,000 ถึง 15,000 นะคะ แต่เราขายเพียง 3,500 บาทค่ะอุ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ดูดิ ดูสไตล์เขาไม่โบราณนะ ดูแขนเขา detail งานปาดไหล่นะคะรุ่นนี้เป็นคละไซส์
ลองตังค์ ขี่ด้วย
รุ่นนี้เป็นคละไซส์นะคะ ไม่โบราณไม่เชยคุณพี่ มีทุกสไตล์เลยในหนึ่งกระสอบนะจ๊ะ
300 300กว่าแป๊บนึง
พี่แซมกด skip ad หน่อย
300
รุ่นนี้เป็นเกรด A นะคะคุณพี่ รีบได้รีบนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากๆอ่ะแล้วงานแฟชั่นคอตตอนหายากมากหายากมากไม่พอนะคะ ของมาน้อยนานๆมาทีด้วยพี่จ๋า ดูแต่งานสะอาดนะเพราะว่าเป็นงานเกรด A นะคะสวัสดีค่ะพี่ธนพร สนใจไหมคุณพี่ เคยไหมเคยลองขายยัง เยอะมากๆนะคะบอกเลย ลูกหนึ่งลูกค้าเอาไปคือเปิดร้านขายเสื้อผ้าได้เลยอะ่ะขายวันนี้ไม่หมดนะคะพรุ่งนี้ขายต่อได้พี่ไม่เน่าไม่เสียไม่เปื่อยนะคะ ไม่โบราณด้วยนะ
ไม่ดีมั้ง อยู่ที่โรงพยาบาล บ้าน
วันนี้เกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนนั่นสิพี่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ Facebook อุ้ยดูดิดูวินเทจ Facebook เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้คือไม่แจ้งเตือนเลย ยิ่งลูกค้าที่ไม่ได้กดไลค์กันหรือคอมเมนต์กันบ่อยๆนะคะคุณพี่ ยิ่งไม่เห็นเลยอ่ะยิ่งไม่แจ้งเลย ทุกคนต้องกดแบบให้มันติดดาวไว้นะ ติดดาวไว้ได้เลยนะคะคุณพี่ จะได้ไม่พลาดงานใหม่ๆเนาะ รุ่นนี้ก็เพิ่งลงใหม่นะคะ อุ้ยดู งานค่อนข้างสะอาดไปคัดไปแยกไปทำราคาได้แบบโอ้ สุดยอดสุดยอด ราคาเดิมนะคุณพี่ 3,500 บาทนะคะพี่ดูงานคละไซส์เลยนะคะ
ตั้งแต่ขึ้นรถผมบอกมา
อุ้ยดูดิ งานไม่โบราณนะพี่ใครไลฟ์สดนะคะรุ่นนี้ได้เลย งานไลฟ์สดขายในห้างพยายามเม้นตลอดใช่คุณพี่ขนาดคุณพี่เม้นตลอดอ่ะ มันยังไม่ค่อยจะแจ้งเตือนเลยอ่ะ แล้วถ้าพี่ๆที่แบบ ไม่ได้เม้นกันเลยนี่คือ ตายไปเลยค่ะ ให้ดูทุกตัวนะคะให้ดูทุกตัวเลย พี่ดูงานสะอาดแฟชั่นคอตตอนงานหายากนะคะ บอกเลยนะหายากจริงๆ หายากด้วยแล้วนานๆนานๆเลยมาทีอย่างเงี้ย แอบดูตลอดจ้าโอ้คุณพี่เป็นยังไงบ้างคะ ดู ลงใหม่ๆเลยป้าย Grace คืองานแบบค่อนข้างดีอ๋อดูลูกไม้ เนี่ยทำราคาได้ไม่ขาดทุนแน่นอนพี่อะสกอตวินเทจพี่ดู
ตรงเขา หวี
สกอตวินเทจนี่ รีวิวสกอตหญิงไหมคะ สกอตหญิงมีรีวิวอยู่นะคะคุณพี่ ชายหญิงก็มีนะไม่ได้มีหญิงอย่างเดียวนะคะ สวยมากใช่พี่เพราะว่ามันเป็นงานเกรด A คือนานๆมาที1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนนะคะถึงจะได้มาครั้งหนึ่งนะเนี่ยดูดิสกอต โอ้ยดูดีบอกแล้วไม่โบราณขายได้งานทำราคาได้เลยนะคะต้นทุนถูกมากเดี๋ยวจะหาให้พี่ๆดูนะคะประมาณ300ตัวเนาะ 3,500 หาร300ต้นทุนประมาณ11บาทพี่จ๋าแล้วพี่ๆได้งานเกรด A ไม่ต้องเสียทิ้งครึ่งๆนะคะ ไม่ต้องเสียทิ้งเลยเอาไปขายได้แบบแทบทั้งกระสอบเลยนะคะ ดูตลอดมันจะเตือนเรานะใช่ใช่ไม่อยากละสายตาเลยโอ้โหคุณพี่น่ารักตลอด มันมีทุกสไตล์เลยในหนึ่งกระสอบ
ไอ้นี่ครับ ผมไม่ส่งครับ ตัวผมก็ออกมาไกลๆนะไม่เคยเข้าไปดู
ขาวจ้ะพี่ว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำให้ดูหน่อย
เจ็ดสอง
อุ้ย <laughs> สวยค่ะเงียบจังตอนนี้พี่ดูทุกวันแต่มันไม่เตือนนั่นน่ะสิทำยังไงดี พี่มาร์คทำอะไรกับเรา ปักปักแยกทำราคาอันไหนงานสะอาดอันไหนเกรด A บอกตรงเกรดอยู่แล้วไม่มั่วเกรดนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ให้มุกมันใส่ รีวิวชุดว่ายน้ำนะ นี่ดู จริงๆพี่ธนวันจัดเลยไม่ผิดหวัง เรารู้ใจกันอยู่แล้วขายของอ่ะ เนี่ยวินเทจ โอ้ยปักอีกแล้วเกรด A คลาสไซส์นะคะ ลูกค้าบอกว่าที่อื่นขายอยู่ 4,500 นะพี่แต่ว่าแค่ขายให้แบบ 3,500 พอป้าย Grace ค่ะคุณพี่ดูปักอีกแล้วเนี่ย โอ้โห 3,500 รีวิวส่งฟรีนะคะ แต่กระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางเพราะว่าแค่ไม่บวกเยอะเลยพี่ งานหายากจริงแต่เราไม่ได้บวกรับรีวิว <laughs> ทำไมอ่ะทำไมน่ารักขนาดนี้อ่ะ เอาป้ายให้พี่หน่อยอะไร ติดใจนะคะใครอยู่กับโกดังสาย2ของเราอ่ะ หายากแน่นอนพี่ถ้าเขียนว่า Lady Cotton Blouse นะคะ 4,500 มีแน่นอนถ้าเป็นเกรด A นะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ oversize แต่บริษัทเนี้ยทำคละไซส์มา ทนไม่ไหวแล้วมีแบ่งครึ่งไหมไม่มีแบ่งครึ่งพี่เพราะว่า รุ่นนี้นะแค่ต้องรอประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนนะคะกว่าตู้จะมานะแล้วของมาน้อยนะคะมากี่ลูกเองอะเลย8 10มาแค่10ลูก แล้วเราไม่ได้บวกอะไรเลยอ่ะพี่ทั้งที่เป็นงานที่หายากอ่ะ ผ้าล่มเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่มุกเปิดให้ พี่ขอแบบรัวงานผู้หญิงหน่อยนะจ๊ะคุณน้อง <laughs> บ้าไปแล้วไม่บ้าหรอกคุณพี่รวยต้นเดือนแบบนี้นะ หาของเตรียมของขายได้เลยคุณพี่ต้นทุนถูกนะคะ พี่ธนพร แค่ขออนุญาตไม่เก็บนะวันนี้เพราะว่าแค่ขอเก็บคลิป ขอเก็บคลิปหน่อย ขอเก็บคลิปไว้นิดนึงนะคะเผื่อลูกค้าท่านอื่นที่จะ สั่งซื้อเนาะเขาจะได้เห็นสไตล์ของแบบแต่ละกระสอบนะคะว่าเป็นยังไงแต่ละงานเนาะ แต่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อของโกดังเรานะ เนี่ยวินเทจถ้าเกรด A บอกอยู่แล้วเกรด A เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่คือจะน้อยมากลูกค้ามีกำไรขายได้แทบทั้งลูกอะ่ะพูดง่ายๆ ไม่ขาดทุนอะพี่ตามเกรดนะคะ ราคาสูงนิดนึงแต่ต้นทุนเฉลี่ยไม่แพง11 บาทลูกค้าทำราคาได้นะคะเอาไปรีดได้ดูดีบอกแล้วว่ามันไม่โบราณเห็นไหม มันน่ารัก งานมันดีนะดู สีแบบชมพู ฮ่าฮ่าที่สบายใจขออนุญาตเถอะคุณพี่ป้ายนี้แบบรอของนานมากลูกค้ารอจนลืมไปแล้วมั้ง <laughs> รอบที่แล้วมาคือหมดเลยลูกค้าแย่งกันแล้วไม่มีของให้นะคะ แต่รอบนี้มาได้10ลูกได้เยอะหน่อยนะคะ รอนานแล้วก็ได้ แค่10ลูก พี่กลัวน้องเสียเวลาจะรีวิวรุ่นอื่นๆไงถ้าเป็นป้ายอื่นแค่เก็บแล้วพี่แต่ว่าอันเนี้ยอยากเก็บคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ
ยังไม่ครึ่งเลยเหรอ
นี่ยังไม่ครึ่งลูกเลย พี่ดูดิงานแบบ งานสะอาดจริงนะคะ ดูอุ้ยปัก เนี่ยมันแบบ มันไม่โบราณน่ะมันสไตล์แฟชั่นน่ะ
ยืนบ้าง
ที่ลูกค้าไปโดนมา 4,500 นะรุ่นนี้นะ บอกเลย ไปโดนมา 4,500 จ้ะโกดังไหนเราไม่ทราบนะคะ แต่โกดังสาย2ขอขาย 3,500 พอพี่ไม่บวกเยอะนะคะอยากให้ลูกค้าเอาไปทำราคากันต่อได้นะช่วงนี้ถือว่าช่วยกันนะคะ สวยมากใช่คุณพี่ปาริชัดลูกมึงป่ะไอ้มุก สวยจริงๆคุณพี่เพราะนางเป็นเกรด A นางไม่ออกสไตล์โบราณนะคะถ้าเขียน cotton blouse เนี่ย คืองานจะค่อนข้างสะอาดงานจะออกแฟชั่นเยอะนะคะ คละไซส์ไม่ใหญ่ S M L อาจจะมี XL บ้างนิดหน่อยนะคะไซส์กำลังดี ใครสายไลฟ์สด ดูดีดูดี อุ้ยให้ดูทุกตัว ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะเหลือไม่เยอะนะคะ รอของนานมากอ่ะพี่กว่าจะมานะคะ สาวอวบมีค่ะ สาวอวบมีอาทิตย์หน้าตู้ลงอีกแบบหึมห้ำเลยนะคะ อุ้ยตัวที่พี่เจนถือสวยมาก ป้าย2ตัว อุ้ยสวยมากตัวนี้เหมือนโบฮีเมียนทำราคาได้นะคะต้นทุน11บาทพี่ ขายเร็วๆเลย59 2ตัว100พี่กำไรเท่าไหร่59บาท รีดอย่างเดียวพอรุ่นนี้รีดอย่างเดียวพอไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ กำไรคือแบบ59คิดกำไรคิดต้นทุนเลย19บาทรวมค่าส่งค่ารีด เหลือกำไรตัวละ40นะโอ้โหดูดิ ปาดไหล่แขนเป็นแบบฉลุฉลุ เท่าไหร่เนาะ40คูณ3โอ้โห ไม่อยากจะพูดเวอร์มัวซั่วนะกำไรถ้าคิดตัวละ40บาทนี่300ตัวนี่หมื่นเป็นหมื่นเลยนะ ปลื้มจริงๆคุณพี่สวยมากใช่ค่ะคุณพี่ จัดเลยสวยทั้งกระสอบเลยหรือคะพี่ดูเองเลยค่ะแค่ให้ดูทั้งลูกนะคะไม่มีหยิบออกไม่มีดึงออกอะไรเลยป้ายสิงโตไม่มีจากคุณพี่ งานนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ซึ่งรอนานมากอะกว่าของจะมา เดือนครึ่งถึง2เดือนเลยนะป้ายเกตเนี่ยรอนานมากจริงๆนะคะป้ายสิงโตไม่มีจ้ะ อุ้ยตัวที่เป็นถือก็สวย ดู detail ดีสวยค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ สีขาวก็ขาวสะอาดขาวบริสุทธิ์ผุดพองโอ้โห สวยอีกแล้วรุ่นนี้มันเป็น cotton แล้วเหมือนผ้าฝ้ายปนด้วยนะพี่ดูดิบางตัว detail เขาเป็นอย่างเงี้ยลูกค้ารีดนิดนึงนะคะทำราคาได้เลยทำไมสวยจังเลยอะเนี่ยเห็นว่ามันจะเขียน cotton 100% อะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ ขาวจั๊วะเลย เปื้อนเสียน้อยมากอะ คือเราขนาดเราคิดกันเล่นๆตัวละ59นะ กำไรยังเยอะขนาดนี้นะคะแล้วถ้าคนที่เขามีลูกค้าอยู่แล้วแล้วเขาทำอ่ะ เขาเอาไปแยก ตัวสวยมากสวยน้อยเขาก็จะยิ่งได้ราคาขึ้นมาอีกนะคะ ขายมือสองเนี่ยพี่ใครรู้จักทำรู้จักคิดนะคะรวย แล้วเนื้อผ้าเขาค่อนข้างดีกว่าผ้ามือหนึ่งเสียอีกนะคะ ไม่ได้บอกผ้ามือหนึ่งไม่ดีนะคะคือแบบบางรุ่นเนาะ ใครสนใจนะคะจัดเลย คลาสไซส์หายากจริงคุณพี่ไม่เชื่อคุณพี่ลองไปตามหาดูนะคะ ต้องเป็นงานเกรด A นะราคาเห็นเลยลูกค้าบอกอยู่ 4,000 กว่าแล้วนะคะ หายากเนาะลูก100 โลก็ล่อไป10,000 กว่าพี่อันเนี้ยแค่ขายให้แค่ 3,500 เองนะคะยังไงก็คุ้มยังไงก็กำไร เนี่ยปักปัก ฉลุฉลุ เกือบ300ตัวเลยคุณพี่ลูกนึงอ่ะเดี๋ยวนับให้อีกทีนะคะ รีวิวนานมากเลยพี่เนี่ยเพิ่งจะครึ่งกระสอบ <laughs> คุณพี่ดู เป็นงานเกรด A นะคะรุ่นนี้เกรด A เป็นรุ่นที่พูดแบบไม่อายอ่ะพูดได้ไม่อายปากให้ดูทุกตัว ไม่ละอายใจอุ้ย cotton blouse นะคะ cotton แฟชั่นไม่โบราณพี่ดูโอ้โหโชว์เลย อันนี้ออกสีแบบครีมไข่ไข่ นี่ต้องแบบนี้ เห็นไหม มือหนึ่งถ้าราคา แบบนี้ราคาไม่ต่ำกว่า 700-800 เพราะฉะนั้นใส่ของราคาถูกเหลือเงินเก็บกินสเต็กอีกต่างหากใช่ค่ะคุณพี่ คนที่ขายมือสองรู้จักคิดรู้จักทำรู้จักแยกนะคะยังไงก็รวย เพราะใครจะไปรู้อ่ะพี่ สวยค่ะเมื่อตอนบ่ายเพิ่งไปรับกางเกงโกดังน้องมาขอบคุณค่ะคุณพี่ เฮงเฮงรวยๆไปด้วยกันนะคะนี่คอเขาปักเห็นนะ โอ้โหงานดีพี่จ๋าตัวไหนสวยมากขายอัพราคาตัวไหน สวยน้อยขายลดราคาโคลัมเบีย แบรนด์ก็มีแต่ส่วนใหญ่นะพวกนี้จะไม่ค่อยแบบ ถ้าคนที่เขาขายเขาจะไม่ค่อยเน้นแบรนด์นะพี่เพราะว่าเขาเอาไปเน้นแบบเน้นสภาพเน้นลายนะดูดิ อุ้ยลายดอกลายสก๊อตมีหมดทุกลายใครจะรับนะคะมาแค่10ลูกเองรุ่นนี้พี่จ๋าพี่เอาไป 3,500 พี่เอาไปขายต่อ 4,500 ไม่โดนด่าแน่นอนค่ะ ทางโกดังเรานะคะ จัดส่งในนามให้ด้วย ลูกค้าโอนมาสมมุติแค่ขาย 3,500 พี่โอนมา 3,500 พอค่ะ กำไรที่เหลือพี่เก็บไว้เลยนะคะเราจะส่งในนามให้ พี่ใส่มือสองมาหลายปีแล้วตอนนี้ตัดสินใจมาขายค่ะรวยไงคุณพี่ <laughs> เนี่ยดูดิ เห็นไหม พี่ธนพรก็เอฟของโกดังเราทุกวันเลยเนาะ ยังไม่แจ้งเตือนเลยเนาะขนาดพี่แบบ เมนบ่อยขนาดเนี้ย คนขายผ้ามือสองนะบางคนส่งลูกส่งเต้าเรียนซื้อบ้านซื้อรถเห็นมาเยอะนักต่อนักแล้วนะคะ ช่วงนี้มีลูกค้ามือใหม่เยอะนะคะพี่บางคนตกงานบางคนถูกจ้างออกจากงานเนาะด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ เสื้อผ้ามือสองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะอีกอาชีพหนึ่งที่ให้ลูกค้าสามารถมีรายได้เสริมได้ หรือจะอาจเอามาเป็นรายได้ประจำเลี้ยงดูครอบครัวจุนเจือครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะเสื้อผ้ามือสองนะคือผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ถ้าพี่ๆอ่ะอุ้ยปักอีกแล้วดูดิ ปักอีกแล้ว ถ้าพี่ๆแบบรู้จักทำนะคะเอาไปรีดนิดนึงมันก็ดูใหม่เนาะ ขายได้มีราคาเพิ่มมูลค่าสินค้าและยิ่งบางตัวเป็นแบรนด์หรือบางตัวไม่ได้ใส่อ่ะอุ้ยอัพราคาได้สบายพี่ดูดิไม่โบราณนะนี่มันขึ้นแบบ เนี่ยดูดิปาดไหล่อย่างงี้ ไม่โบราณเลยขายยังไงก็ได้กำไรตัวไหนเป็นเชิ้ตไปแยกเป็นกลุ่มเชิ้ตตัวไหนแบบ เนี่ยออกแนวสไตล์แบบนี้เขาเรียกอะไรโบฮีเมียนเนาะหรืออะไรเนี่ยก็ไปแยกทำอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยเบนซ์ ปักทั้งตัว เป็นผ้าขาวแล้วปักทั้งตัวคุณพี่อย่างเงี้ยก็ยิ่งได้ราคานะคะต้นทุน11 บาทพี่ไปขายตัวละ100ก่อนก็ได้คัดหัวผ้าขายนะคะ เอาไปรีดอุ้ยเอาไปรีดเอาไปใส่หุ่นก่อนก็ได้นะคะ แล้วน้ำสองก็ขายราคาถูกๆมาคือบางคนนะหัวผ้าก็กำไรแล้วอะ ให้ดูทุกตัวคุณพี่ตัดสินใจกันเอานะคะ เยอะมากจริงๆเยอะจริงๆอุ้ยปัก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  ปักปักปักแล้วดูดีเทลเขาปักเนี่ย เห็นไหมพี่ เนี่ยสไตล์แบบนี้ก็สวยสวยค่ะมันใหม่จริงไซส์อะไรคะรุ่นนี้เป็นงานคละไซส์ค่ะพี่เป็นแฟชั่น cotton คละไซส์นะคะเป็นงานเกรด A เราขายให้ที่ 3,500 บาทค่ะ กระสอบเมกา 45 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ต้นทุนต่ำขนาดนี้รีบได้รีบของนานๆมาทีด้วยนะคะแอโร่พาสเทลจากตัวนี้ โคคาโคล่า เนี่ยพี่ดูดิผ้าขาวเขาก็ขาวแบบ ขาวบริสุทธิ์อะ
เต็มหน้าตัก
ดุดหญิงสาวอุ้ยดูดิ เอ้ยดุดหญิงสาวพรหมจรรย์ เหมือนใครนะเหมือนมึงเหรอ ว่าช่วงนี้เบนเอลไม่ค่อยดี <laughs> ไอ้มุกถือศีล
หมดเหรอ
ถือศีลอดดูปาก ไปแยกทำราคาได้อีก ดูกันเอาเถอะ ดูกันเอาเถิด ใครให้ดูแบบนี้ไหมที่ให้พี่ๆโฟกัสดูแบบนี้เพื่อจะให้เห็นทรงผ้านะคะลูกค้าคอตตอนสาวอวบเท่าไหร่ 3,500 เท่ากันค่ะพี่เกรด A แต่ถ้าเอาเบอร์2อยู่ที่ 2,700 นะคะงานคอตตอนมีเบอร์1เบอร์2นะคะ 2,700 บาทคือเบอร์2สาวอวบ 3,500 บาทคือเบอร์1สาวอวบนะคะมีให้ทุกลูกค้าได้เลือก พี่ดูดิ ไปแยกถ้าเป็นเชิ้ตสีสีเอาไปแยกเป็นเชิ้ตสีขายได้อีก ขายได้แค่ทั้งลูกนะดูยังไม่เจอตัวไหนแบบไอ้นี่เลยนะ ใครตัดสินใจซื้อได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนคุณพี่ เยอะจำนวนตัวเยอะจริงๆ ว้าว ว้าวดูปัก detail การปักของเขา โอ้โหดูดิวินเทจวินเทจ ลายดอกวินเทจมาทั้งสวนเลยจ้ะ โอ้ยดูมีทุกสไตล์เลย เนี่ยแบบนี้ก็สวยนะพี่อุ้ยสวยจังเลยเบนเอามา พี่ดูการปักดิ ละเอียดมากอ่ะไม่เหมือนผ้าเย็บโหลบ้านเรานะคะต้นทุน11 บาท ดูกันเอาเองหัวผ้าก็เยอะอยู่นะ แก๊ปค่ะ รีดนิดเดียว ไม่แทบไม่ต้องซักเลยรุ่นนี้ มีค่ะรีวิวคอตตอนสาวอวบมีค่ะลูกค้าทักแชทเลยนะคะ แพงงานคอตตอนอ่ะไม่รู้ทำไมเขาน่าจะเล่นกันเนาะ พี่ดูดิอุ้ยเป็นเชิ้ตก็ไปแยกขายเซ็ตเชิ้ตเลยนะคะ อิจฉาเจ้าของกระสอบนี้จริงๆโอ้ยคุณพี่ธนพรเขาแบบตัวจริงเขาเอฟทุกวันนะคะ ตัวจริง สิงมือสอง <laughs> อุ้ยสวยอะเลยเป็นแบบปาดไหล่ตัวนั้นปาดไหล่ โอ้ยคุณพี่ซื้อต่อเลยได้ไหมเชิ้ตตัวนี้ เท่มากดูดิขาวจั๊วะเลยอะ เวลาเรารีวิวอะไรนะคะพี่ถ้าไม่เป็น 400-500 ตัวจริงๆอ่ะเราจะให้ดูทั้งกระสอบนะคะถ้าใครที่ติดตามเรามานานโกดังเราคือรู้สไตล์การรีวิวอยู่แล้วนะคะให้ดูทั้งลูกยกเว้น sport bra ชุดว่ายน้ำผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยพี่อันนั้นน่ะคือไม่ไหวจริงๆนะคะ เราก็จะให้ดูคร่าวๆนะคะงานพวกนั้น แต่พวกนี้แบบโอ้สบายให้ดูทั้งกระสอบ นี่เป็นไง รีดนิดเดียว กำไร เน้นๆสวยๆมา เนี่ยไปมันมีสไตล์แบบนี้นะค่อนข้างหลายตัวนะคะไปแยกทำเซ็ตให้พ่อค้าแม่ค้าไปส่งต่อก็ได้นะพี่ แยกทำเซ็ตเลยเราให้ดูทุกตัวแล้ว ลมแรงลมแรง งานใหม่ก็ค่อนข้างใหม่ตามราคาอยู่แล้วค่ะพี่ พี่ๆคนไหนนะคะสนใจอยากรับอยากลองไปขายพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่แนะนำให้เล่นเกรด A ก่อน แล้วค่อยไล่ระดับไปเล่นเบอร์2นะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยฉันกลัวฉันไม่กล้าลงทุนแล้วไม่ต้องนะคะให้ลูกค้าแนะนำเกรด A ก่อนนะคะ พอพี่ๆแบบมีเลเวลมีประสบการณ์แล้วอะไรเงี้ยเล่นเบอร์2ได้จะรู้จักทำเนาะเนี่ยดูดีสวย งานดีเลย ไม่แก่ไม่โบราณนะคะรุ่นนี้ ผ้ามือสองเนี่ยต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ เนี่ย Hollister เห็นปะ ไปรีดให้มันเห็นทรงพี่ยังไงก็ขายได้ราคายังไงก็รวยมันไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกจริงๆพวกเสื้อผ้า เพราะว่าเราขายวันนี้ไม่หมดพรุ่งนี้เราก็ขายได้นะคะ เล่นของใหม่ดีกว่าได้เกือบทุกตัวใช่เล่นเกรด A ฮะคุณพี่จะบอกเกรด A เนาะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากอะที่จะแบบเสีย บางคนเขาเจอแบบเสียนิดนึงเขาทิ้งเลยเพราะว่ามัน300ตัว บางคนก็ไปเช็ดมืออะไรอย่างนี้นะคะบางคนก็ไปซ่อม แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนนะคะสไตล์การขายไม่เหมือนกันนะคุณพี่แต่บอกเลยรุ่นนี้ ปังอลังการรอนานมากนะคะสมกับการรอคอย อุ้ยสวยอีกแล้วสวยอีกแล้วไอ้เบนซ์ ก่อน วาง อันนี้ไว้ปิดท้าย มีฮาเล่เฉย มีฮาเล่เฉยอ่ะวาง กระดุมมุกด้วย ใช่ค่ะเกรด A นั่นแหละเปรียบเหมือนของใหม่ใช่เลยคุณพี่ตัวนี้ก็ออกแบบเชิ้ตวินเทจ ตัวนี้สวยมากเนี่ยมันมีสไตล์แบบเนี้ยปักอะค่อนข้างหลายตัวเลยนะคะ ใส่จะอร่อยจริงๆ <laughs> นี่ ปักอย่างนี้เอาไปรีดนิดนึงทำราคานะคะอุ้ยสวยอะสวยมากเลยทุกคน
โคตรตัวเลย ตอนนี้กลับมากินด้วยนะ
เอาเลยวางให้พี่หน่อยเลย เอาไปวาง สอบนี้ขายแล้วค่ะ <laughs> โอเคใครสนใจนะคะเกรด A 3,500 บาทนะคะพี่ ที่อื่นลูกค้าไปโดนมา 4,500 แล้วนะคะแต่เราไม่ได้เอาอะไรเยอะพี่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าเอาไปส่งต่อกันได้กำไรเยอะๆนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยเสื้อแฟชั่นคอตตอนคละไซส์จ้ะ หอมแก้มทีถูกใจมากกระสอบนี้ให้หอมหลายๆทีเลยคุณพี่ <laughs> โอเคเฮงๆรวยๆนะคะทุกคน